And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now.
ทันทุกข้อมูลข่าวสาร ทุกสถานการณ์ที่น่าสนใจ กับรายการคุยข่าวเช้า ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ทาง สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะทันทุกข้อมูลข่าวสารก่อนใคร
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ฟังครับวันนี้รายการคุยข่าวเช้าผมอัศรีอัศมาแอนะครับนะแต่วันนี้นะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านเศรษฐ์อายุฟรีเดี๋ยวท่านจะเข้าสาย มา อวยพรปีใหม่นะครับให้กับคุณผู้ฟังชาวพี่น้องชาวปัตตานีทุกๆคนนะครับในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในอีกสักครู่นะครับคุณผู้ฟังครับ ซึ่ง เอ่อเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ฟังครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีเนี่ยเราได้จัดรายการพิเศษร่วมกันกับ องค์คาพยพของสวท ทุกๆสวทในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะครับในรายการสัญจรปลอดภัย นะครับ ใน รายการพิเศษนะครับที่ เริ่ม ถ่ายทอด เป็นรายการสดนะครับคุณผู้ฟังครับเป็นรายการสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสองชั่วโมงแล้ว ก็คุณผู้ฟังก็จะสามารถที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะฮะจากไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรังพัทลุง สตูลปัตตานียะลานราธิวาส นะฮะคือจะมีผู้สื่อข่าวมารายงานข่าว ต่างๆเนี่ยนะครับให้กับ พี่น้องคุณผู้ฟังได้รับทราบถึงบรรยากาศของปีใหม่บรรยากาศการขับขี่อะไรต่างๆก็ดี วันนี้คุณผู้ฟังครับ ผมก็ได้รับการอนุเคราะห์จากท่าน กาดเซนโตเย็บนะครับโดย เจ้าหน้าที่นะฮะที่ได้ส่งข้อมูลในเรื่องของ การประสบอุบัติเหตุเริ่มมีแล้วนะฮะคุณผู้ฟังครับเขาเริ่ม ตั้งแต่เมื่อวานปัตตานีก็มีแล้วนะครับเรื่องของของการประสบอุบัติเหตุเดี๋ยวเราจะมา สักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งหลังจากที่เราได้พูดคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่ง นะฮะว่าวันนี้เนี่ยยอดรายงาน ต่างๆเนี่ยควรที่จะเป็นอย่างไร นะครับคุณผู้ฟัง เดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วก็ผมจะต่อสายพูดคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี คุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านเศรษฐ์อรยุฟรีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านนายกวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับเอ่อ
ครับ
เอ่อพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ทั้งในจังหวัดปัตตานีแล้วก็พื้นที่โดยรอบที่รับฟังคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยไลฟ์สดทางเพจสวทปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ้นปีนะครับ เอ่อ ก็เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีครับ เชิญเลยครับท่านครับ
ครับก็สวัสดี พี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทุกท่านนะครับ ครับเนื่องด้วยไม่กี่วันนะครับเราก็จะย่างเข้าปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับ
เราก็ได้ประสบการณ์ได้รับประสบการณ์จากปีปีนี้ก็คือปีหกสี่นะครับ
ครับ
ซึ่งประสบการณ์และก็เหตุการณ์ต่างๆที่กระทบต่อ จิตใจและก็ร่างกายของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็กระทบไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
เราก็ได้รับความเจ็บปวดพอสมควรนะครับทีนี้ก็ปีใหม่นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนมีความหวัง นะครับพี่น้องประชาชนนั้นมีความสุข นะครับปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเรามาตั้งแต่ปีหกสี่หรือว่าหกสามที่ผ่านมานะครับก็ขอให้มันจบสิ้น
ครับ
นะครับอยากจะให้พวกเราตั้งหลักใหม่แล้วก็ตั้งสตินะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องขออวยพรนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับในพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ได้รับผลกระทบ กับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ท่านในปีหกห้าก็ขอให้พวกเราปราศจากนะครับโรคภัยหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับที่จะเข้ามานะครับรุมเร้าเรานะครับ แล้วก็มีความสุขมีสุขภาพพลานามัยนะครับที่แข็งแรงมีความมั่นคง ด้านจิตใจนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะครอบครัวเรานะครับครอบครัวที่สำคัญอย่างยิ่งก็ขออวยพรให้ครอบครัวของพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ
มีความสุขและก็ปลอดภัยนะครับใครที่ทำหน้าที่เป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ขอให้มีความก้าวหน้า
ครับ
ในหน้าที่การงานนะครับเพราะสิ่งที่ท่านทำลงไปนะครับท่านเผชิญเหตุท่านป้องกันล้วนแต่เป็นบุญกุศลที่ท่านจะได้รับ
ครับ
ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น การลงทุนทุกอย่างทั้งหมดนั้นนะครับสิ่งที่เราจะเห็นภาพชัดเจน กับการที่เราได้เสียสละร่วมกันนะครับจนฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับทำให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ อยู่อย่างมีความสุขนะครับนึกสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ
ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่อย่าง ครอบครัวที่มีความสันติสุขนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมีความเกื้อกูลมีความเสียสละกัน
ครับ ครับ
พวกเราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งเราก็คงจะทราบกันดีว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบก็ขอให้จับมือร่วมกันร่วมมือกันในการทำงานแล้วก็ป้องกันแล้วก็ยับยั้งนะครับเพื่อเราจะได้เห็นรอยยิ้มและก็ความสุขคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับ
ครับ ท่านนายกครับ เอ่อ ไหนๆเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านนายกแล้วนะครับ ซึ่งก็ทราบดีว่าภารกิจของท่านนายกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ท่านนายกช่วยแย้มๆสักนิดหนึ่งนะฮะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน สองวันนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ
ว่า เอ่อ มีของขวัญอะไรให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีบ้างครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ มีโครงการอะไรอย่างไรดีๆครับ
ครับ ครับเราได้เอา ปัญหาต่างๆของปีหกสี่นะครับ
ครับ
แล้วก็มากำหนดเป็นแผนงานนะครับในปีหกห้า นะครับปัญหาที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่ในเรื่องของผลกระทบ แล้วก็รายได้ของพี่น้องประชาชนความเป็นอยู่วิถีชีวิตต่างๆล้วนแต่เป็นปัญหาที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นแผนงานต่างๆนะครับที่เราจะเริ่มทำในปีงบประมาณปีหกห้าในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นการสร้างรายได้ในกลุ่มอาชีพแล้วก็ในเรื่องของสตาร์ทอัพในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นะครับที่เรากำหนดอยู่ในแผนพัฒนาของการบริหารส่วนจังหวัด
อืมครับ
นะครับ ครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับอยากจะให้เป็นของขวัญก็คือว่าปีใหม่นี้เราหยุดยาว
ครับ
นะครับ สี่วันนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับ
ครับใช่ครับ
ที่รัฐบาลก็ได้มีมติแล้วก็ให้หยุดเพิ่มเติมนะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีแผน นะครับที่มีแผนว่าจะนำครอบครัวจะพาครอบครัวไปเที่ยวไปไหนก็แล้วแต่นะครับไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะพื้นที่เราเนี่ยตอนนี้ย่างเข้าฤดูฝน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับถนนก็ลื่นนะครับรถลาก็เยอะนะครับสถานการณ์โควิดเองก็เริ่มจะเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยนะครับเที่ยวอย่างมีสติ
ครับ อืม ครับ ครับ
เที่ยวอย่างระมัดระวังนะครับ
ครับ
ยึดปฏิบัติตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็เราอย่าประมาทนะครับแล้วก็ขอให้พวกเรานั้นนะครับใช้ช่วงวันหยุดนี้สี่วันนะครับ
ครับ
อย่างคุ้มค่าและก็มีความสุขนะครับทั้งกายและใจทุกๆท่านนะครับ
อืมครับ ครับ ครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณ เอ่อ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านมีอะไรเพิ่มเติมทิ้งท้ายสักหน่อยไหมครับ สักหนึ่งนาทีครับ เชิญครับท่านครับ
ครับก็ ก็ขอให้มีความสุขนะฮะจริงๆนะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่นะครับเหมือนเดิมใครมีภารกิจอะไรก็ก็ขอให้นับหนึ่งในปีใหม่ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยปีใหม่
ครับ
ผมอยากจะเห็นปีใหม่นะครับก็คือทุกอย่างก็คือใหม่นะครับโดยเฉพาะตัวเราอาจจะเก่าแต่จิตใจเราอาจจะใหม่
อืมครับ
ความทุ่มเทของเราก็จะทุ่มเทมากยิ่งขึ้นความเสียสละก็จะมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเราเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเราจะเริ่มต้นปีใหม่นั้นเป็นปีที่เป็นปีทองของพวกเรานะครับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับภารกิจงานนะครับการดำรงชีวิตประจำวันของเรานั้นก็ขอให้มีการปฏิบัติที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับ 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 ในโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านเศรษฐ์ อัลยุฟรีที่ได้เสียสละเสียสละเวลาให้กับสวทปัตตานีนะครับ แล้วก็มากระจายข่าวสาร แล้วก็อวยพรปีใหม่ครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดี สวัสดีครับ ด้วยความเข้มแข็ง ถ้าท่านจะยากจนก็ขอให้ยากจนด้วยความเข้มแข็ง มีสติ นะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ สง่างาม ปีขาน ปีหน้าเนี่ยเป็นปีขาน แต่ขอให้ไม่ใช่ปีเสือดุ แต่เป็นปีเสือที่มีความสง่างาม นะฮะ เรามีความน่าเกรงขาม นะครับ ใครที่ ป่วยก็ขอให้หายป่วย ใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินเงินทอง ก็ ก็ขอ ก็ขอให้ปลดหนี้ได้ ใครมีปัญหาเรื่องคู่ครองเรื่องความรักก็ขอให้ประสบสมหวังนะครับคุณผู้ฟัง สวัสดีปีใหม่ครับ ลากันไปก่อนครับ
And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now.